ไปพูดคุยกับพี่เทิดศักดิ์ทวีธีรธรรมนะครับรองกรรมการผู้อำนวยการสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์ ASIAPLUS จำกัดตอนนี้พร้อมแล้วนะครับพี่เทิดศักดิ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เทิดศักดิ์ครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ พี่เทิดศักดิ์ครับคือคือหุ้นขึ้นเนี่ยนะครับผมแต่ต่างชาติยังขายอยู่นะครับผมคือคือมัน
ครับ
เพราะเพราะอะไรครับผม
จริงๆผมมองภาพนะครับว่าเอ่อจริงๆก่อนหน้าที่จะเลือกตั้งเนี่ยนะครับที่เราคุยกันผมก็ให้ภาพว่า
อืม
flow เนี่ยมันควรจะไหลเข้านะครับเหตุผลผมตอนนั้นก็คือว่าหนึ่งเนี่ยถ้าเราไป
ใช่
track นะครับตามการซื้อของตัวต่างชาติเนี่ยนะครับเอ่อหลังหลังเลือกตั้งทุกครั้งเลยนะครับเห็น flow ไหลเข้าเกือบทุกครั้งนะครับแล้วรอบนี้เนี่ยมันก็ฟอร์มมาสวยด้วยแหละนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับมีการซื้อสุทธิเนี่ยในตัวตราสารหนี้นะครับเฉพาะยิ่งตราสารหนี้ระยะสั้นนะครับเยอะมากนะครับก็คือ
อืม
อืม
ว่าถ้าดู month to date เนี่ยตัวเลขสูงสุดที่ซื้อนะครับมากกว่า เจ็ดหมื่น ล้านนะครับตอนนี้อาจจะมีการขายไปบางส่วนนะครับซึ่งปกตินะครับเวลาไหลเข้ามาที่ตราสารหนี้ระยะสั้นแล้วเนี่ยนะครับด้วย market นั้นยิวแกบ้านเราที่มันกว้างหมายความว่าผลตอบแทนตลาดหุ้นที่มันสูงกว่าตัวตราสารหนี้เยอะมากเนี่ยนะครับมันมักจะทำให้เห็นการไหลจากตราสารหนี้ระยะสั้นเนี่ยเข้าไปในตลาดหุ้นนะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยนะครับด้วยกลไกอะไรบางอย่างนะครับอาจจะเป็นเรื่องความเชื่อมั่นนะครับในเรื่องการเมืองบ้านเราก็เป็นไปได้เพราะว่าอาการสวิงมันมีเยอะมากเลยนะครับมันก็เลยทำให้วงจรของโฟลที่ควรจะไหลเข้านะครับพอเข้าตราสารหนี้แล้วเนี่ยวิ่งมาตลาดหุ้นกลายเป็นว่ามันไม่ได้กลับเข้ามาตลาดหุ้นนะครับแถมเริ่มเห็นแรงขายเนี่ยออกจากตราสารหนี้ไปบ้างบางส่วนนะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับตัวเลขที่ยังเหลืออยู่
อืม ครับ
month to date นะครับที่มีการซื้อตราสารหนี้ระยะสั้นเนี่ยก็ยังถือว่าสูงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยังยังไม่อยากให้สิ้นหวังซะทีเดียวนะครับว่าโฟลจะไม่มานะ
อืม ครับ
ครับ
ครับทีนี้นะครับถ้าหากว่า มามองภาพตลาดนะครับเราก็จะเห็นภาพว่าเราถูกขายเนี่ยกดลงไปค่อนข้างเยอะนะครับ
อืม
อืม
ในช่วงตั้งแต่หลังเลือกตั้งมานะครับซึ่งมันมันตรงกันข้ามกับภาพที่มันควรจะเกิดขึ้นเลยนะครับซึ่งตรงนี้นะครับพอลงไปลึกมากๆแล้วนะครับผมคิดว่าแรงซื้อบางส่วนเนี่ยนะครับมันน่าจะเป็นลักษณะของการที่มองภาพแล้วว่า
ครับ
ราคาที่ลงไปเนี่ยมันอาจจะแรงมากเกินไปอาจจะลงไปด้วยความกังวลเรื่องกระแสแต่ว่า earning มันไม่ได้ลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วย
ครับ
valuation ของบางส่วนที่มันน่าสนใจเนี่ยผมเชื่อว่าจุดนี้นะครับน่าจะเป็นเหตุที่ทำให้เกิดแรงซื้อแบบซึมๆทยอยเข้ามาทำให้หุ้นขึ้นได้ถึงแม้ว่าโฟลยังไม่กลับเข้ามานะครับแต่ว่าย้ำนะครับยังยังไม่อยากให้ถอดใจว่าโฟลจะไม่กลับนะครับ
อืม
ครับ
เพราะว่าเรายังเห็นยอดที่ค้างอยู่ในตราสารหนี้ระยะสั้นเนี่ยเยอะมากพอสมควรเลยครับ
ครับ ครับผมพี่เทิดศักดิ์ครับอย่างกองทุนเองที่มีการซื้อสุทธิมาค่อนข้างที่จะต่อเนื่องนะครับเขายัง
อืม
ครับ
มีเงินสดอยู่ในมือมากน้อยแค่ไหนครับ
จริงๆถ้ามองระดับแคชถามว่าเราเรามีตัวเลขดูออกไหมเออเราดูไม่ออกนะครับเพียงแต่ว่าเราดูตัวเลขสะสมที่ผ่านมาเนี่ยช่วงก่อนหน้านี้นะครับมีแรงขายสุทธิออกมาเนี่ยเยอะพอสมควรนะครับตรงนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดการตีความได้ว่าเออระดับเงินสดเนี่ยอาจจะมีอะไรที่เหลือก็ได้นะครับแล้วก็ที่ที่ผ่านมาเนี่ยเออมี Trigger Fund นะครับออกมาบ้างถึงแม้ว่าตัวเลขไม่เยอะนะนะครับแต่ผมมองว่ามันก็เป็นสัญญาณประการหนึ่งนะครับก็คิดว่า
อืม อืม
อืม
ส่วนของตัวนักทุนสถาบันในประเทศเนี่ยนะครับก็น่าจะมีส่วนช่วยนะครับในการที่จะช่วยประคองตลาดให้ขยับขึ้นในช่วงเวลาแบบนี้ครับ
อืมครับ
ครับผม นอกเหนือจากประเด็นอย่างที่อย่างที่พี่พิทศักดิ์มองแล้วเนี่ยมันก็มีการไปโยงถึงเรื่องของเพดานหนี้สหรัฐปัจจัยภายนอกประเทศตรงนี้มันเกี่ยวข้องที่ทำให้ต่างชาติเองก็ก็ยังยังไม่กล้ามาลงทุนในบ้านเราด้วยไหมฮะ
ผมมองภาพว่าเรื่องเรื่องเพดานหนี้เนี่ยนะครับมันเป็นแค่ sentiment ที่เข้ามากระทบในช่วงเวลาแบบสั้นๆนะครับแต่ว่ามีส่วนไหมนะครับในการที่ทำให้ต่างชาติเนี่ย ชะลอการไหลผมว่าอาจจะไม่ได้ผลโดยตรงนะแต่ว่าถ้ามองในอีกมุมหนึ่งนะครับการที่มันมีปัญหาเรื่องเพดานหนี้นะครับอาจจะเกิดความกลัวว่าเอ้ยถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยเกิด
อืม
default ขึ้นมานะครับหรือว่าเกิด government shutdown ขึ้นมาเนี่ยค่าเงินดอลลาร์อ่อนนะครับในทางตรงข้ามอาจจะเห็นการที่เข้ามาหลบนะครับในโซนของตัวเงินสกุลที่ดูแล้วเนี่ยไม่ได้มีความเสี่ยงอะไรมากมายนักนะครับก็เลยบอกมองภาพว่าลักษณะแบบนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเป็น
ครับ
sentiment นะครับระยะสั้นนะครับแต่ว่าเอาเข้าจริงเนี่ยเรื่องเพดานหนี้สุดท้ายนะนะครับผมมองว่ามันเป็นเกมการเมืองอ่ะสุดท้ายยังไงก็คงจะผ่านนะครับคงไม่เป็นอะไรที่ต่อรองกันและสรุปไม่ได้จนถึงขั้นทำให้ประเทศเกิดการ
อืม
default ขึ้นมาไม่น่าจะเป็นถึงขนาดนั้นนะครับ
อืมครับผมถ้าอย่างนี้มองแล้วบ้านเราที่ขึ้นขึ้นลงลงแกว่งๆอยู่ก็เป็นปัจจัยการเมืองโดยเฉพาะถูกไหมฮะ
อืม
จริงๆน้ำหนักเรื่องการเมืองผมเชื่อว่าค่อนข้างเยอะนะครับเราจะเห็นว่าภาพตั้งแต่ผลการเลือกตั้งออกมาเนี่ยนะครับผมมองว่าก็อาจจะเกินคาดนะครับของหลายๆคนนะครับพอเกิน
ครับ
ครับ
คาดเสร็จปุ๊บมันก็เกิดความกังวลสอง step นะครับ step แรกก็คือว่าเอ๊ะจะตั้งรัฐบาลแล้วตั้งรัฐบาลนะครับแล้วมีการโหวตเลือกนายกเนี่ย
อืม
มันจะเกิดขึ้นได้แบบ smooth ไหมนะครับ step ที่สองเนี่ยนะครับมันเป็นความกลัวว่าด้วยนโยบายที่มีการหาเสียงกันเนี่ยนะครับพอเข้ามาบริหารจริงแล้วนะครับถ้าเริ่มทำจริงเนี่ยมันจะกระทบที่ใครยังไงบ้างนะครับทีนี้เนี่ยในช่วงวันแรกๆเนี่ยนะครับหลังการเลือกตั้งนะเราจะเห็นว่ามันถูก
อืม
pressure จากทั้งสองเรื่องนี้เลยนะครับแต่ว่า
อืม
อืม
พอมาถึงจุดนี้เนี่ยนะครับเราเห็นการลงนามใน เอ็ม โอ ยู ครบเลยนะครับสามร้อยสิบสามเสียงนะครับแล้วก็ตัวกระแสนะครับที่เรามองเห็นพัฒนาการจากเรื่องของตัว คำให้สัมภาษณ์ของสวเนี่ย
ครับ
นะครับก็เริ่มเห็นภาพนะครับที่ค่อนข้างจะเป็นทางบวกในการโหวตเลือกนายกเนี่ยมากขึ้นนะครับแล้วยังเหลือเวลาเนี่ยอีกตั้งเดือนครึ่งนะครับเพราะฉะนั้นภาพที่เราเห็นเนี่ยผมคิดว่าเปราะแรกของความกลัวนะครับว่าเอ๊ะเดี๋ยวตั้งรัฐบาลไม่ได้เดี๋ยวโหวตนายกไม่ผ่านเนี่ยนะครับผมว่าความกลัวเรื่องนี้เนี่ยมันน่าจะเบาลงนะครับมันก็เหลืออีกความกลัวอีก
ครับ
step หนึ่งก็คือว่าภาพนะครับของตัวมาตรการที่มีการนำเสนอออกมาเนี่ยนะครับเวลาถูกนำมาใช้ปฏิบัติจริงเนี่ยแน่นอนว่ามันมีทั้งคนที่ได้ประโยชน์และเสียประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะถูกตีความกันจากตรงนี้ไปเนี่ยในวงกรอบตรงนี้เพิ่มมากขึ้นครับ
อืม
อืมครับผมครับ
อืมครับผม ถ้าอย่างนี้ในช่วงที่ตลาดผันผวนแบบนี้พี่เทิดศักดิ์มีหุ้นตัวไหนกลุ่มไหน ฝากแฟนๆรายการแก๊งสี่โมงเย็นไหมฮะว่ายังเป็นที่หุ้นที่ปลอดภัยอยู่ในช่วงนี้ครับ
ครับจริงๆช่วงที่เมื่อเช้าเนี่ยนะครับทาง ASIAPLUS เรานะครับทำตัวเลขเป็นชุดหุ้นออกมาชุดหนึ่งนะครับคือเป็นชุดหุ้นที่เราดูว่าช่วงที่เกิดการหลังเลือกตั้งมาเนี่ยนะครับราคาหุ้นมีการปรับตัวลงมาเนี่ยเยอะมากเลยนะ
อืม ครับ อืม
อ่า
ครับขณะที่ตัวพื้นฐานเนี่ยไม่ได้กระทบอะไรนะครับ
ครับ
ครับ
แล้วเราก็เห็นว่าหุ้นพวกนี้เนี่ยหลายตัวนะครับเป็นหุ้นที่ beta สูงนะครับทำไมเลือก
อืม
beta สูงนะครับเพราะว่าลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับถ้าถูกกดลงมาแรงนะครับแล้วตลาดมีการฟื้นตัวเนี่ยการกลับมานะครับก็น่าที่จะแรงด้วยนะครับทีนี้ตัวที่เราเลือกมาได้เนี่ยนะครับมันก็ครอบคลุมหลากหลายนะครับมันจะเป็นตัว ซี บี จี คาราบาวนะครับมีเซ็นเทลนะครับมี
อืม
Gulf นะครับ ซี อาร์ ซี บี อี เอ็ม นะครับ ซีพี
อืม
โอ คอม เซเว่น นะครับแล้วก็ ไอ วี แอล นะครับคือหุ้นลักษณะแบบนี้เนี่ยก็คือเรามองว่าอาจจะไม่ได้เป็นกลุ่มในกลุ่มหนึ่งนะครับแต่ว่าเป็นหุ้นประเภทที่หลังเลือกตั้งเนี่ยลงมาเยอะมากนะ
อืม
อืมครับ
ครับแล้วเป็นหุ้นที่พื้นฐานอาจจะไม่ได้กระทบกระเทือนอะไรแล้วก็ beta เนี่ยสูงนะครับก็จะมี choice พวกนี้แหละครับที่เราพยายามเลือกให้กับ investor ครับ
อื
อืมครับผม
ม เหตุผลที่หุ้นกลุ่มที่ ASIAPLUS เลือกมาเนี่ยลงมามันมันเป็นเพราะว่า sentiment หรือเปล่าครับ
ก็คือเกิดจาก sentiment การตีความในสองเรื่องอย่างที่คุยให้ฟังนะครับว่าเอ๊ะเรื่องเรื่องเรื่องการตั้งรัฐบาลการโหวตนายก
อ่า
smooth หรือไม่ smooth นะครับหรือว่า
ครับ
Impact ที่มันอาจจะเกิดขึ้นในเชิงลบกับตัวมาตรการตัวการเดินตามมาตรการที่มีการหาเสียงไว้เนี่ยจะมากน้อยแค่ไหนนะครับอันนั้นก็คงจะเป็นต้นเหตุประการหนึ่งครับ
ครับผมกลุ่มแบงค์ล่ะครับพี่เทิดศักดิ์ครับยังน่าสนใจไหมเพราะดูว่าวันนี้กลุ่มแบงค์ก็มามากันยกแผงเหมือนกัน
ครับจริงๆแบงก์ผมชอบนะครับอย่างที่เคยคุยให้ฟังหลายครั้งว่าเหตุที่ชอบเนี่ยนะครับผมมองว่า valuation มันต่ำมากนะครับช่วงที่
ครับ
อืม
ลงแรงๆเนี่ยเราก็พยายามบอกให้ดูนะครับว่าถ้าแบงก์ไหนนะครับลงมาจนกระทั่ง price to book value เนี่ยมันต่ำกว่า ศูนย์จุดห้า นะครับเรายังให้ dividend yield ได้ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมว่าแบงก์พวกนี้น่าสนใจ
อืม
นะครับ
อื
อืมครับ
มมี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 ตัวไหนในดวงใจไหมฮะแบงค์
มี
<laughs>
ถ้าเป็น top ของแบงก์ที่เราเลือกนะครับตามลำดับนะฮะอันดับหนึ่งเนี่ย เค ที บี นะ
อ่
อ๋อ
ครับอันดับที่สองเนี่ยนะครับ
า
เอ่อ K-Bank นะครับสาม
ครับ
ครับ
เนี่ยแบงก์กรุงเทพแล้วสี่เนี่ย
ครับ
เอส ซี บี
ครับแมป
อ่านั้นถามถามต่อนิดนึงได้ไหม
ครับผม
ว่า เค ที บี เนี่ยไปไกลหรือยังครับพี่เพราะว่าวันนี้ราคาทะลุสิบเก้าบาทไปละ
ครับถ้าดู เค ที บี นะครับตัว Fair Value ที่เราทำไว้เนี่ยนะครับเอ่อเราทำไว้ประมาณสักยี่สิบบาทเศษๆแต่ไม่ถึงยี่สิบเอ็ดดีนะครับก็ตรงนี้
ครับ
อืม
ก็ก็ถือว่า upside ยังมีอยู่นะครับเพียงแต่ว่าอาจจะเริ่มแคบลงมาบ้างนั่นเอง
อืม ครับ
แต่ว่ายังไงก็ตาม
ครับ
dividend yield ยังถือว่าสูงใช้ได้อยู่นะครับ
ครับผมครับแมมีโอกาสที่จะได้อัพราคาเป้าหมายของ เค ที บี ขึ้นมาหรือเปล่าครับในส่วนของ ASIAPLUS
เอ่อเป็นไปได้ครับแต่อาจจะต้องรออีกสักระยะหนึ่งนะครับหลังมีการประกาศผลเอ่อรอบเอ่อ
อืม
quarter สองนะครับหรือว่าดูทิศทางกนง.นะครับหลังจากที่มีการเอ่อพิจารณาเรื่องดอกเบี้ยในรอบนี้ไปก่อนนะครับ
ครับ อืม ครับผม
อืมอืมอืมอ่ะนะครับวันนี้ขอบคุณพี่ทัศน์มากนะครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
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 ครับสวัสดีครับ